สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนครับกับวิธีการแก้ปัญหาเสียงจี่นะครับที่เกิดจากมิกเซอร์อย่างง่ายๆนะครับก็บางครั้งนะครับเวลาที่เราใช้มิกเซอร์นะครับไม่อยู่ๆมันเกิดเสียงจี่ขึ้นมานะครับบางคนอาจสงสัยว่าเครื่องเรามีปัญหาหรือเปล่านะครับคือพี่อั้นเขาบอกก่อนนะครับว่าตามหลักการนะครับเสียงจี่ที่เกิดจากมิกเซอร์เนี่ยเกิดมาจากสองปัญหาครับปัญหาแรก มิกเซอร์คุณมีปัญหานะครับคุณต้องไปส่งซ่อมกับวิธีการที่สองมิกเซอร์คุณไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ปัญหามันมาจากไฟครับกระแสไฟที่เข้าในตัวมิกเซอร์นะครับเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดคุณเสียบมิกเซอร์นะครับตรงเข้ากับปลั๊กไฟบ้านนะครับบางทีเนี่ย สัญญาณนะครับในบางวันในบางช่วงเวลาครับเฮ้ยขยะมันมาเยอะนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบางทีสัญญาณของประเทศไทยอ่ะ แต่ละช่วงมันไม่เข้ากันถ้าเกิดบางช่วงที่มันมาแรงอ่ะเฮ้ยบางทีมิกเซอร์ได้ถ้าเกิดเสียบเข้าไปกับไฟบ้านโดยตรงมันก็จะเกิดเสียงจี่นะเพราะเพราะมิกเซอร์นะครับเป็น เครื่องนะครับที่มีความละเอียดอ่อนนะครับต่อ กระแสไฟมากนะเนี่ยมันเจอสัญญาณอะไรแรงๆมาปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเสียงจี่มันจะเข้ามาในไมค์ของเรานะครับแม้เวลาบันทึกเนี่ยเฮ้ยบางทีเกิดเสียงจี่ถามว่ามันมีวิธีการแก้ไหมมีนะครับนี่จ้าซื้ออะแดปเตอร์มานะครับแล้วอะแดปเตอร์ที่พี่แนะนำนะครับก็จะต้องเป็นรุ่นนะครับที่มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดปิดตรงนี้อีกทีนะครับแต่ละช่องทีเพราะว่ามันนะครับมี การคุ้มครองที่ดีกว่าถ้าเกิดคุณซื้อแบบธรรมดาที่ไม่มีอะไรติดมาเลยเงี้ยเปิดปุ่มเปิดปิดพี่อันก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าไม่ค่อยช่วยกันขยะนะครับหรือว่าคุณมีแค่ไอ้ข้างบน ตัวเดียวอะและตรงอันนี้ไม่มีนะครับก็ยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ช่วยกรองขยะที่ดีนะครับจากไฟนะครับดังนั้นคุณก็ต้องมีแบบไอ้กรองขยะตรงนี้อันหนึ่งครับแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งครับมันก็ทำให้เสียงจี่ของเราหายไปนะครับโอเคครับนี่คือวิธีการนะครับแก้ปัญหาเสียงจี่อย่างง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าถ้าเกิดพี่อันเสียบไว้ตรงเนี้ย นะครับเข้ากับไฟบ้านโดยตรงเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมอันนี้พี่อันเสียบนะครับปลั๊กผ่านอะแดปเตอร์นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเสียบผ่านไฟบ้านอะไรจะเกิดขึ้นครับผม อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่อันนะครับก็เปลี่ยนนะครับจากการที่เสียบสายไฟนะครับของอะแดปเตอร์นะครับมิกเซอร์ผ่านอะแดปเตอร์ไปเสียบที่ไฟบ้านเห็นไหมครับว่าเฮ้ยทำไมมันมีเสียงอะไรขึ้นมาชีชีชีอะไรขึ้นมาข้างในนี้พี่อันเดี๋ยวพี่ลองเงียบนะ อ่ะเห็นไหมครับนั่นแหละครับเพราะบางทีในช่วงเวลาบางช่วงเวลานะครับว่าเฮ้ยอยู่ๆนะครับประเทศไทยมันก็จ่ายกระแสแบบแรงๆนะครับเพราะว่าบางทีนะครับเฮ้ยบางคนเดี๋ยวบอกว่าพี่อันบางทีบ้านผมก็ไม่เป็นเนี่ยใช่ครับมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้เป็นตลอดนะครับแต่ว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะครับในการอัดนะครับ ผ่านอะแดปเตอร์จากผ่านอะแดปเตอร์นะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆครับซึ่งบางทีหลายคนก็ไม่รู้แล้วมาถามพี่อันพี่อันมันมีปัญหาหรือเปล่ามึงซื้อมา ไปเสียบอะแดปเตอร์ซะ นะครับแล้วปัญหามันก็หายนะครับอันนี้นะครับก็คือวิธีการแก้ปัญหาอย่างง่ายๆนะครับเพราะว่า หลายคนก็ยังไม่รู้อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเสียบนี้แล้วยังไม่หายนะ อ่ะ แสดงว่าเครื่องคุณมีปัญหานะครับ ก็ต้องส่งซ่อมนะครับ โอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ ชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ